หนักไหม หนักคันข้างหลังหนักไหมคะ
ก็หนักอยู่นะ
เพราะว่าเวลาเราใส่อ่ะเหมือนเหมือนเขาก็จะหนีบแบบว่าเหมือนเราจะมัดตั้งๆเนาะเราก็ต้องหนีบทับแล้วเรามันก็จะออกลักษณะเป็นงุ้มแบบนี้
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นแบบแรก ถ้าเป็นแบบที่สองมันจะเป็นจะเป็นอีกทรงหนึ่งเดี๋ยวพี่หนีบให้ดู คือมัน สวยอยู่นะ ตัวนี้ก็สวยคุณลองยืนดูสิคะนี่มันก็จะแบบสง่าสง่าหน่อย ค่ะ อันนี้มันต้องมัดสูงประมาณนี้แหละ มันถึงจะสวยใช่ อันนี้แบบว่าลูกค้าลองแบบว่าหนีบดูนะคะ พี่บอเปิ้ลก็เลยขออนุญาตรีวิว เดี๋ยวเอาไปลง YouTube กับ TikTok ให้ให้แฟนเพจดู คือรุ่นนี้มันจะดีอย่างมันจะใช้ได้สองแบบ คือสลับกันพลิกแค่ข้างบนข้างล่างราคาเท่ากันเลย แต่ว่ามันมาใหม่
ค่ะ
มันน่ารักดี มันก็ไม่ยาวมากนะเตงเตงตัวน้อยอ่ะประมาณเอว มัดสูงมันก็จะขึ้นไปอีก แต่ถ้ามัดต่ำก็จะยาวหน่อย มันมันทำเวลาเราออกงงออกงานอะไรมันมันทำได้ง่าย
ใช่
ปกติเคยหนีบไหมอ่ะ
ผมหนูเหรอคะ
ใช่
เคยหนีบอยู่พี่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะผมหนูมันฟอกมาแล้วมัน
อ๋อ ค่ะ น่ะมันต้องหนีบสูงแบบเนี้ยถึงจะสวยสง่าดีนะ
อืม
อืม ถ้าถ้าหนีบสูงอย่างเงี้ยสวยอยู่ น่ารักดี มันมันไม่แรง มันไม่ยาวเกิน
ใช่สีได้อยู่ใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอตัวเองหนีบดีๆก็มันก็สวย
ใช่
เนียนมาก อันนี้ลูกค้าหนีบตัวหางม้ารุ่นลอนนะคะ รุ่นนี้แบบว่าที่หน้าร้านมีนะคะ โปรสามร้อยห้าสิบจากห้าเก้าเก้าคือใส่ได้หลายโอกาสนะตัวเนี้ยใส่ได้รีดได้ม้วนได้
น่ารักดีค่ะ
ใช่ สวยดีน่ารักหรูหรา สวยนะ มันมันก็น้ำหนักมันจะเท่าเท่ากันแหละ มันมันจะไม่ต่างกันมาก แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรามัดแบบว่าความความแน่นของผมที่เรามัดมันจะไม่ล้าง แต่สวย <laughs> สวยจริง สวยนะ ขออนุญาตรีวิว <laughs> น่ารักดี สวยอยู่นะ ตัวนี้ก็สวยคุณลองยืนดูสิคะนี่มันก็จะแบบสง่าสง่าหน่อย ค่ะ อันนี้มันต้องมัดสูงประมาณนี้แหละ มันถึงจะสวยใช่ อันนี้แบบว่าลูกค้าลองแบบว่าหนีบดูนะคะ พี่บอเปิ้ลก็เลยขออนุญาตรีวิว เดี๋ยวเอาไปลง YouTube กับ TikTok ให้ให้แฟนเพจดู คือรุ่นนี้มันจะดีอย่างมันจะใช้ได้สองแบบ คือสลับกันพลิกแค่ข้างบนข้างล่างราคาเท่ากันเลย แต่ว่ามันมาใหม่
ค่ะ
มันน่ารักดี มันก็ไม่ยาวมากนะเตงเตงตัวน้อยอ่ะประมาณเอว มัดสูงมันก็จะขึ้นไปอีก แต่ถ้ามัดต่ำก็จะยาวหน่อย ใช่ประมาณนั้น ขออนุญาตรีวิว <laughs> พอดีน้องแบบว่าเลือกตัวที่เป็นแบบ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวดังโงะที่เป็นแบบแบบเกล้ามวยสวยๆนะคะ เนี่ยคือเรามัดทับไปกับผมของเราเหมือนแบบ ที่เขาชอบใส่กับกางเกงยีนเสื้อยืดเวลาไปเที่ยวแล้วมัดคล้ายๆ ดาราเขามัดแบบ มัดเซอร์ๆน่ะ ประมาณนั้นนะพอเราเข้าไปปุ๊บมันจะเนียนมาก เดี๋ยวพี่ปอเปิ้ลจะมัดให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งคือเขาจะมีตัวหวีเสียบแล้วก็ตัวล็อกนะคะ เดี๋ยวพอมัดเสร็จแล้วเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะคะ ดูอะไรอีกทีหนึ่งนะเนาะ
อืมอันนี้มันแค่ลอง
ใช่นี่ลองเฉยๆอันนี้จะเป็นตัวเก้าแบบ ตัวตัวดังดังหัวน่ารักนะข้างหลังสวยมากเลยนะ ปุ๊บนะคะคือมันจะเป็นแบบก้าวแบบนี้เลยคือเราจะก้าวสูงสูงไปตั้งจุกขึ้นตรงกลางไปอีกก็ได้นะคะนี่พอดีแค่แค่ซ้อมนะ <laughs> แค่ลอง ก็เลยแบบว่าก็อาจจะมองดูเป็นประมาณนี้แต่ใช้ง่าย รุ่นนี้ใช้ง่าย แล้วก็มัดเองได้ง่าย ๆเลย
แน่นดี
ใช่แน่นแล้วแล้วมันมีตัวตัวสายรัดน่ะเนาะ
ไม่หลุด
ปวดหัวไหมคะ มันดึงไหม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บนะ
อืม มันเหมือนเรามีผมเยอะอะ
อืม
เราเซตให้มันกระจายกระจายก็ได้นะคะ ตัวตัวเส้นไหมอะใช่ทำให้มันฟูฟูเหมือนผมของคนปกติก็ได้ใช่ มันมันซักได้ได้ได้อะไรได้หมดเลย ไม่ใช้ได้นานทน สวยอะ ก็สวยอยู่นะ <laughs> น่ารักดี
อันนี้ค่ะ
อันนี้มันสองห้าเก้า